ฮะ
ไปแล้ว ไปรถวิ่งไป
อืม อืม นี่ครับเตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะครับผมจองลุงเดียทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผมเนาะกาฬสินธุ์ครับผมอันนี้น้องไปกาฬสินธุ์ อยากกาฬสินธุ์มีความสุข happy กันอีกแล้ว นะครับ ส่วนเด็กน้อยนี่หลับไม่รู้เรื่องกันเขาไปไหนกันแล้วอ่ะฮะ พี่องอิงไปแล้วนุ่น
ไปเรียนน้ำไม่ตั้งเด็ก
อ่า
เรียนน้ำนี่แต่
อ่า ลุงปูครับผม
สีหนักเลย ตากับสีออกตั้งหนักแล้ว
อืม ไม่ร้อนเหรอนั่งตรงนั้น มานั่งนี่ ปั๊มน้ำเหรอ โอ้นั่งคอยส่งลูกหล้านครับ ลูกหล้านจะเดินทางไกลอีกแล้วอืม
เครื่องไม่ร้อนเหรอลุงเดีย
รอ อะไรลูกหลานไปทำงานมานั่งอาบแดดอยู่ ยังกับฝรั่ง ไม่ร้อนเหรอตรงนี้ โอ้ย ร้อนจนนู่นจ้างก่อสร้างเอาไม่อยู่ โอ้โหไหนลมพ่อใหญ่
ลมอยู่
ลมร้อนแล้วพ่อใหญ่
พัดแดดมากกันโลก
อืม อืมเหล็กร้อนจังเลย
ลมพัดแดด
ลมพัดเอาแดดร้อนมา ช่างขึ้นไม่ไหวร้อนเกิน ขึ้นโครงเหล็กด้านบนไม่ไหว ไม่เหมือนช่างบิ้วช่างบิ้วสบาย
ที่
ฮะ
ที่มีเป็นพืช
ใช่ครับผม
จะเจาะขึ้นแบบบ้านตุ๊กตาบ่
เหมือนกันเหมือนบ้านตุ๊กตาแล้วก็มีรั้ว ครับผม ขึ้นไปนั่งเล่นดาดฟ้าได้ ประมาณนั้นครับผม รถเทศบาลก็วิ่งกันไม่หยุด เมื่อคืนรถตำกันเนี่ยพ่อใหญ่
ตับเขาไฟ
เสาไฟฟ้าไฟดับหมดเลย
อืม ตั้มไฟฟ้าแถว
ถนนใหญ่
เออ เอาไป
รถนี่เละแต่คนไม่เป็นไรเจ็บนิดหน่อย แน่นอนจริง แต่มอเตอร์ไซค์ไม่เหลือ
แม่นเลย เออ
เหล็กหุ้มเนื้อกับเนื้อหุ้มเหล็กมันผิดกันเนาะ
อือฮึ
<laughs> เอาเหล็กหุ้มเนื้อดีกว่า <laughs> อ๋อเดินทางแล้วนะครับนี่กาฬสินธุ์นะครับผม วันนี้กาฬสินธุ์ สามร้อยกว่าโล สามร้อยกว่า แล้วก็ต่ออุบลสองวันเออไม่ใช่อุบลครับบุรีรัมย์สองวัน แล้วก็กลับมาร้อยเอ็ดอี นะครับ ชีวิตศิลปิน ก็แบบนี้แหละครับนักร้องเนาะงานจะอยู่แบบนี้สายงานนะครับผม ก็เดินทางปลอดภัยนะครับผม ทุกท่านทุกคน นะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครอง นี่ ปู่ก็รอส่งลูกหลานเป็นเรื่องปกติของ พ่อแม่ เป็นห่วงลูกหลานเสมอการเดินทางครับผม
ไม่ล่ม
ลมเนี่ยครับลมจะเอาไปหมดไง
อย่างอย่างล่ม
ครับ
งาม
นำหน้าไปก่อนแล้วโดยพ่ออาชิตะนะครับผม อันนี้รถไม่ฮักบุรีรัมย์ คันนี้ รอรถตู้อยู่ ไปอีกสามมื้ออีกครับผมอีกสามวัน
นี่มาร้อยเอ็ด
ใช่ครับผม กาฬสินธุ์หนึ่งบุรีรัมย์สองครับ
มาร้อยเอ็ดจะลงมาบ้านเลย
น่าจะลงแล้วครับใกล้ๆเนาะ
ออกจากบุรีรัมย์ก็ลงมาร้อยเอ็ด
ครับ
มาบ้านก่อนก็ลงมาก็ได้
ใช่ ก็เสร็จจากบุรีรัมย์ก็น่าจะ
มาบ้าน
มาพักบ้านแล้ว ที่แปดริ้วสาเชิงเทรายังมาได้ <laughs> ลงเวทีปุ๊บจะตีอยู่ครับ เกือบถึงกรุงเทพอะครับนั่นแหละ
ยามค่ำ ค่ำสี่โมงแลงไป
แต่คนเรามันคือพอถึงบ้านมันหายเหนื่อยครับ
นี่ไง
บ้านเป็นที่ที่อบอุ่นที่สุด ไปแล้ว ขอให้น้องเดินทางโดยปลอดภัยนะครับทีมงานรถตู้และทุกคนนะครับผมเนาะ ถึงเป้าหมายยังปลอดภัยครับผม ไม่ฮักไม่ไปเหรอ ไม่ฮักไม่ได้ไปด้วย ไม่ฮักไม่ได้ไปด้วยเหรอ อ๋อไปรอบุรีรัมย์ อ๋อไม่ฮักไปรอบุรีรัมย์นะครับ อ่า ช่างออกไปไหนนะ <laughs> โอเค ช่างออกไปอ๋อหาที่ร่ม <laughs> โอเคครับน้องเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับจากบุรีรัมย์นะครับก็ไปเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับเออชาวกาฬสินธุ์นะครับผมเนาะ คืนนี้นะครับผมเนาะ มีความสุขอีกแล้วจากกาฬสินธุ์ แล้วก็ต่อโดยจากบุรีรัมย์ครับ เอฟ ซี ทั้งหลายก็มีความสุขอีกแล้วพรุ่งนี้น้องต่อบุรีรัมย์สองวันนะครับผมเนาะ เราลังบานก็อยู่ดูแลนะครับลังบานนะครับ ทำเรียบร้อยนะครับแล้วก็ความคืบหน้าจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ส่วนคนนี้ก็คืออยู่หลังบ้านไม่ขาดนี่หลังบ้านตัวจริงครับผม เพราะอยู่แต่หลังบ้าน <laughs> ไม่ค่อยออกมาด้านๆนี่ถ้าลูกหลาน ไม่เดินทางนะครับปู่ก็ไม่จะไม่ค่อยมา เพราะลูกหลานจะเดินทางก็มา น่ารักน่ารักครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่ครับผมเป็นห่วงลูกหลานเป็นธรรมดาครับผมเนาะ น่ารักครับผม ส่วนไอ้เด็กดื้อ ฮะร้อนอีกแล้วเหรอ นะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ กำลังใจเล็กๆน้อยๆกับทีมหลังบ้านนี่ปืนยังเย็นอยู่นะครับเพราะว่าผมเดียวเพิ่งรถไปนะ แน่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  แน่แน่แน่เกียร์จะไปเล่นหรือเปล่า ปู่กับส่งลูกหลานเสร็จกันเมื่อบ้านเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม